อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกคนป่วยเข้ามาเข้าเยอะนะคะพอเราไปอธิบายสิทธิ์ให้เขาทราบเนี่ย ก็จะประกันกันเยอะค่ะ
ครับ อันนี้สิทธิ์จะเกิดเมื่อไหร่ฮะอย่างมาตรา40เนี่ยนะครับไม่ใช่ผมพอรู้ว่าตัวเองเป็นโรคร้ายอีกเดือนหนึ่งจะเสียชีวิต
ค่ะ
รีบไปทำประกันสังคม
ผมรีบมาสมัครเลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้ค่ะต้องส่งเงินสมทบมาครบ
เลย
ครับ
กำหนด6 เดือนค่ะ
อืม
ถึงจะเบิกได้
ถึงจะเบิกได้
ค่ะ
ค่ะ
นะครับของมาตรา40 นะครับถึงสิทธิ์ถึงจะเกิด
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะฮะโอ้จริงๆมันมีปลีกย่อยอีกเยอะ
ใช่
ค่ะมัน
นะฮะ
นะคะ
มีปลีกย่อยรายละเอียดเยอะ
พอเวลามีรายละเอียดแบบนี้แล้วเนี่ยตอนที่เราออกไปเดินตามจุดต่างๆเราต้องมีเอกสารมีโบรชัวร์มีอะไรไป
เราจะมีแผนพับไปแจกค่ะมีแผนพับและอธิบาย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ให้เข้าใจทุกขั้นตอนนะคะ แล้วถึงจะรับขึ้นทะเบียน
อืมจนกว่าพ่อค้าแม่ค้าพี่วินแท็กซี่จะเข้าใจ
ค่ะเขา จะเข้าใจค่ะก็ถึงจะขึ้นทะเบียน
อืม ค่ะ
ครับ
ได้รับการตอบรับดีใช่ไหมคะ
ก็ดีค่ะของเราก็อยู่ในอันดับ3เนาะรู้สึกจะอยู่ในอันดับ3
ครับ
อืม
อืม ครับ
ที่ขึ้นทะเบียนมาก
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับท่านผอ.ช่วยบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงนะครับในเรื่องของสิทธิประโยชน์ในเรื่องของการคลอดบุตรนะครับ
ค่ะ
ผู้ประกันตนเนี่ยมีสิทธิ์อะไรบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะก็ผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบ3ใน15เดือนนะคะก็จะเบิกค่าคลอดได้
ค่ะเชิญค่ะ
7 ใน15เดือนค่ะถึงจะเบิกค่าคลอดได้นะคะ ค่ะ
ครับ
เบิกค่าคลอดได้ 13,000 นะคะแล้วถ้าเป็นผู้ประกันตนที่เป็นสตรีก็จะเบิกเงินสงเคราะห์การหยุดงานได้ด้วยนะคะ
ครับ
50% 90 วันค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นั่นก็เป็นสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนนะคะจะได้รับในกรณีคลอดบุตรนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมเองพอจัดโครงการพิเศษดีๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะคะคุณผู้ชมถ้าเราจะไม่ไปดูที่ข้างเตียงนี่ก็กระไรกันอยู่นะคะเราก็เลยมีการส่งทีมข่าวประกันสังคมของเรานะคะคุณปรีชาเพาะพูลไปดูโครงการคลอดบุตรข้างเตียงค่ะ
ครับ
ค่ะและเดี๋ยว
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมลงพื้นที่มาที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทย1ครับมาที่นี่เพราะว่าวันนี้เรามีนัดกับทางสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ 12 ครับซึ่งวันนี้ครับเขามีโครงการดีๆนะครับสำหรับผู้ที่คลอดบุตรครับนั่นก็คือการคลอดบุตรข้างเตียงการคลอดบุตรข้างเตียงนั้นมี ประโยชน์อย่างไรกับผู้ที่ประกันตนเดี๋ยววันนี้เราจะไปพูดคุยกับทางด้านผู้อำนวยการในพื้นที่ 12 ครับของสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครแห่งนี้ครับ ครับท่านผอ.
ครับผมอ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เห็นว่ามีโครงการ
บังเอิญครับผม ครับ
คลอดบุตรข้างเตียง
ครับใช่ครับมันเรามีโครงการของสำนักงานประกันสังคมที่2นะครับในการดูแลกรรมการประกันตนลักษณะเชิงรุกนะครับ วันนี้ก็มีโครงการจ่ายค่าคลอดข้างเตียงนะครับ
ตรงนี้มันเป็นยังไงครับท่านผอ.ครับโครงการนี้
ก็ที่มานะครับก็ เพียงแต่ว่าหนึ่งผู้ประกันตนนั้นได้ส่งครบนะครับครบเงื่อนไขแล้วต่อมาเขาก็ต้องคลอดนะครับ แทนที่จะคลอดเสร็จกลับไป พักผ่อนแล้วก็มายื่นคำขอรับประโยชน์แทนภายหลังเนี่ยซึ่งจะช้าบางคนก็พักฟื้นอยู่นานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็เลย สร้างบริการยังไงให้เกิดความสะดวกรวดเร็วนะครับก็เลยใช้บริการค่าคลอดข้างเตียงโดยที่เราประสานงานกับโรงพยาบาลตามโครงการเราก็โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่อยู่ในโครงการเรานะครับ
ก็ถือว่าเป็นเห็นบอกว่ามันเป็นโรงพยาบาลแรกที่ว่าจัดทำโครงการนี้ขึ้นมาในพื้นที่
ครับ อ๋อใช่ครับในพื้นที่2มีโรงพยาบาลโรงพยาบาลแรกครับก็จะขยายผลต่อไปโรงพยาบาลที่อื่นด้วยมีโรงพยาบาลคาเมเลียนแห่งหนึ่งอยู่ที่ทองหล่อแต่ว่าเดี๋ยวต้องประสานอีกทีนะครับ
ครับ แล้วตรงนี้มันต่างยังไงกับในเรื่องของ นอกโครงการนี้ถ้าเกิดปกติจะมีผู้ที่ประกันตนในสำนักงานประกันสังคมอยู่แล้วแต่ว่าโครงการนี้มันแตกต่างอย่างไร
ครับ อ๋อครับข้อแตกต่างคือหนึ่งนะครับการบริการที่รวดเร็วนะครับแทนที่เขาจะต้องมายื่นเรื่องภายหลังต้องหาเอกสารให้ครบนะครับโดยเฉพาะหลักฐานการแสดงว่ามีการคลอดนะครับก็คือสูติบัตรนะครับเขาก็ต้องกลับไปติดต่อมาแต่เราจะประสานกับโรงพยาบาลให้ดำเนินการประสานงานกับเขตพื้นที่เลยเขตกทมเราก็เขตพัฒนาเขตคลองเตยนะครับก็ให้ดำเนินการออกสูติบัตรให้เด็กโดยเร็วแล้วทางโรงพยาบาลก็จะรับมาเพื่อมาเป็นองค์ประกอบในการวินิจฉัย
ครับ
พอเอกสารครบถ้วนเราก็วินิจฉัยสั่งจ่ายให้เลยก็
อืม
เอาเงินทดแทนเงินประโยชน์ทดแทนจริงมาจ่ายให้
อืม
เนื่องจากเราตรวจสอบเอกสารแล้วก็เป็นไปอย่างถูกต้อง
เพราะฉะนั้นที่โรงพยาบาลที่ อยู่ร่วมกับโครงการของเราเนี่ยก็ต้องมีเจ้าหน้าที่คอยประสานงานกับที่ทางสำนักงานเขต 12 ของเราด้วยพื้นที่
ครับถูกต้องครับมาทางโรงพยาบาลมีเจ้าที่โดยเฉพาะทางอยู่นะครับทางฝ่ายประกันสังคม
12 ครับ ครับ
ครับผม
แล้วตอนนี้คนไข้
ครับ
ที่ผู้ประกันตนของเราอยู่ ที่ไหนฮะตอนนี้
อ๋ออยู่อาคารนี้ชั้น7นะครับอยู่
ชั้น 7
ห้องพักอยู่รู้สึกจะคลอดแล้วนะฮะคลอดแล้ววันนี้เราก็นัดว่าจะมาพบเธอนะฮะชื่อคุณจิตาไซอึ้ง
ครับผม อ๋อ
เธอเป็นผู้ประกันตนนะครับดูบริษัท นัสชาคลินิกใช่ไหมฮะแล้วก็ท่านก็ มาใช้บริการเรารายแรกพอดีก็เลยวันนี้ถือเป็นโอกาสดีนะครับเป็นสิ่งที่ดีนะครับได้การมาทำข่าวเผยแพร่ของท่านด้วย
อืม ได้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับผู้ประกันตนรายนี้นะครับแล้วก็ในพูดถึงว่าสิทธิประโยชน์ที่เขาจะได้รับด้วยนะครับเห็นว่ามีเจ้าหน้าที่รอเราอยู่ข้างบนด้วยครับผมครับ
ได้ครับ ได้ครับ ครับผมครับผมครับผม
ครับท่านผอ.ครับนี่ก็เป็นชั้น
ครับผม
7 ที่ทางสำนักงานประกันสังคมพื้นที่เขต 12 นะครับเห็นว่ามี
ครับผม ครับผมใช่ครับ
ผู้ประกันตนที่ว่าคลอดบุตรอยู่ชั้นนี้อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อครับห้องถัดไปนะครับ702นะครับ
ครับ
คุณสุจิตานะครับเป็นผู้ประกันตนเรา เธอได้ส่งเงินทบครบเงื่อนไข ที่จะรับสิทธิประโยชน์กรณีคลอดบุตรนะครับเราก็เพื่อความสะดวกของเธอนะฮะไม่ต้องไปติดต่อที่สำนักงานเราก็จะมีการบริการตามโครงการจ่ายค่าคลอดบุตรข้างเตียง
อืม
วันนี้พอเราเอกสารพร้อมเจ้าที่วินิจฉัยให้ก็สั่งจ่ายแล้วก็มาเยี่ยมเธอแล้วก็พร้อมจ่ายค่าส่งคลอดบุตรครับเงินคลอดบุตรให้ครับผม
ครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับน้องที่อยู่ข้างในดีกว่านะ
ครับผมครับผมครับผม ครับนี่ทางผู้บริหารฝ่ายโรงพยาบาลก็ได้ใครครับท่านผอ.ครับผมอันนี้คณะทีมงานของท่านครับผม
ครับผมแล้วน้อง
ครับผม
นี่
น้องคุณสุจิตาครับเป็นผู้ประกันตนนะครับซึ่งได้คลอดบุตรครั้งแรกใช่ไหมครับคลอดท้องแรกครับผมชื่อน้องอะไรครับ ครับน้องแอมครับโอ้น่ารักเชียวนะครับ มานอนคลอดอยู่ที่โรงพยาบาลนี้ได้กี่วันแล้วครับ
มา3 คืนแล้ว
3 คืนแล้วนะครับโอ้ดีใจด้วยนะครับมีลูกแล้วก็ประกันสังคมไปเยี่ยมนะครับก็
อันนี้เขาทำงานที่ไหนฮะ อยู่ทองหล่อเป็นพนักงานบริษัท
ใช่
ครับผม
แล้วตรงนี้เขาได้อะไรมั่งจาก
อ๋อเงื่อนไขครับถ้าผู้ประกันตนส่งทบครบ7
สำนักงาน
เดือนนะครับภายใน15 เดือนก่อนการคลอด ก็จะได้เงินสงเคราะห์บุตรนะครับและเงินกรณีการหยุดงานด้วยนะครับเพื่อการคลอดนะครับในอัตรา 50%
11,000 ค่ะตอนนี้ก็เป็น 11,700
ครับ11,700 รวมแล้ว
ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ทั้งหมดก็เป็นทั้งหมดค่ะ
ทั้งหมด
24,000 24,000
ครับ 24,000 นะครับผมก็เป็นเงินที่เอาไปดูแลนะครับตามหลักการประกันสังคมนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดปกติแล้วถ้าเกิดไม่มีโครงการนี้ฮะ
ครับผม
ผู้ที่คลอดบุตรเขาต้อง
ก็หลังจาก
มีการ
คุณแม่กลับบ้านนะครับแข็งแรงแล้วพักฟื้นแล้วก็ไปยื่นเรื่องอาจจะไปเองหรือให้คุณพ่อไปมอบอำนาจมอบฉันทะให้คุณพ่อไปยื่นก็ได้แล้วก็รับเงินค่าคลอดมานะครับก็จะยุ่งยากนิดนึงนะครับแต่วันนี้เราก็มาบริการให้
ก็คือเป็นเฉพาะโครงการนี้
โดย ครับโดยเราประสานกับโรงพยาบาลครับว่าทางท่านผอ.ท่านก็ ร่วมทำงานกับเรานะครับพอมีเหตุเกี่ยวกับกรณีการคลอดขึ้นมาเพราะว่าผู้ประกันตนเราก็จะ ส่งสัญญาณกันนะครับแล้วก็ รายละเอียดก็จะแฟกตามไป
ท่านผอ.ครับตรงนี้ถือว่าเป็นเคสแรกของโรงพยาบาล
ครับผม ที่มีการมอบข้างเตียงครับใช่ครับ
ที่ ให้กับทางสำนักงานประกันสังคมที่ประสานงานกันตรงนี้ในเรื่องของโรงพยาบาลเนี่ยฮะ
ครับ ใช่ครับ ครับ
มีการประสานงานยังไงกับทางสำนักงานในพื้นที่ฮะ
ครับจริงทางโรงพยาบาลกล้วยไทยแล้วก็ทางเขตนะครับก็มีการประสานงานกันอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเคสนี้ก็ถือว่าเป็นเคสแรกที่เราอยากจะ ให้เห็นว่าจริงๆสิทธิที่ผู้ประกันตนได้เนี่ยมันมากมายมหาศาลยังไงนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยพอถือบัตรประกันสังคมปุ๊บก็ไม่รู้สิทธิ์ตัวเองนะครับแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ มันไม่ได้ให้อะไรมากมายจริงๆอันเนี้ยจะเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยนะครับว่า ถือบัตรประกันสังคมเนี่ยมันดียังไง
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเคสของ สุภาพสตรีที่คลอดบุตรโดยเฉพาะเลยที่ทางพื้นที่เขต12นี่จัดให้
ครับผม
ครับ
ครับ
นี่ในส่วนของประสานงานเนี่ย
ครับผม
ครับ
คืออันนี้นิดนึงครับคือโรงพยาบาลเนี่ย ในวันแรกที่ผู้ประกันตนมาคลอดเนี่ยเราก็จะรวบรวมเอกสารนะครับรวบรวมเอกสารก็คือเกี่ยวกับบัตรรับรองสิทธิ์นะครับแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านประชาชนที่เรียบร้อยแล้วก็พอผลคลอดพอผู้ประกันตนคลอดเสร็จเนี่ยเราก็จะรีบนะครับรีบดำเนินการเพื่อไปแจ้งเกิด แจ้งเกิดที่สำนักงานเขตซึ่งตอนนี้ทางเขตก็ให้ความร่วมมือคือสามารถแจ้งก็สามารถออกสูติบัตรได้ภายในวันเดียวเลยนะครับ
อ๋อที่นี่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดไม่ได้อยู่ในโครงการนี้ก็คือตรงนั้นต้องล่าช้า
จ้างได้ช้าก็ต้องไปแจ้งทีหลังซึ่งต้องเสียเวลาครับต้องไปแจ้งเกิดแล้วต้องไปรวบรวมเอกสารเบิกอะไรเงี้ยแต่ว่าโรงพยาบาลกล้วยไทยก็ร่วมกับทางเขตก็คือว่า
ใช่ครับ ครับประสานกันสองฝ่าย
ช่วงที่ผู้ประกันตนนอนอยู่เนี่ยเราก็ต้องประสานกับทางเขตเพื่อที่จะไปแจ้งเกิดพอได้สูติบัตรเอกสารเราก็เตรียมเรียบร้อยก็ส่งประสานไปที่พื้นที่ประกันสังคมครับ
ตอนนี้เรามี
ประกันสังคมก็จะ จัดเจ้าที่มาเพื่อในการจ่ายข้างเตียง
ครับ
ครับที่โรงพยาบาลเลยครับ
ตอนนี้เรามีสิทธิพิเศษให้กับประกันสังคมด้วย
ใช่ครับ มีสิทธิพิเศษก็ตอนนี้ก็พยายามที่จะดูว่าคือไม่อยากให้มีภาระส่วนเกินเลยนะครับหมายถึงว่าก็คือว่าอยู่ในกรอบที่ในการที่เบิกได้ครับก็อำนวยความสะดวกก็จัดห้องพักเป็นห้องเดี่ยวไว้ให้นะครับครับ
แล้วซึ่งโดยปกติแล้วอย่างค่าคลอดบุตรนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นบุคคลธรรมดาที่ไม่ได้ประกันตนกับสำนักงานประกันสังคมค่าคลอดบุตรนี่จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
นะครับ
ครับ
ค่าคลอดบุตรเรื่องของประกันสังคมนี่อยู่ที่17,000
ก็
บาทครับครับอันนี้กรณีถ้าธรรมดานะฮะแต่ถ้ากรณีผ่าคลอดนี่คือ22,000 บาทครับ
แต่ตรงนี้ก็ได้สิทธิ์หมดใช่ไหมท่านผอ
ได้สิทธิ์หมดครับผม
ได้สิทธิ์หมดครับ
ครับ
อยู่ในวงเงินทั้งหมด
ครับ
ครับเดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณพ่อคุณพ่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อ ฉันทวุฒิครับ
ฉันทวุฒิทำงานที่ไหนนะครับ
ทำงานบริษัทโออิชิครับ
อ๋อเป็นไงครับลูกคนแรก
ดีใจมากครับผม
ครับ <laughs> น้ำหนักเท่าไหร่ฮะเนี่ย
3 โล ประมาณ 3,100ครับ
สมบูรณ์แล้วตรงนี้ที่สำนักงานประกันสังคมเนี่ยมาจัดดูแลค่า คลอดบุตรให้ตรงนี้คุณพ่อคิดยังไงฮะ ว่า
ก็ พอก็พอใจอะครับ
ครับก็รู้สึกดีที่แต่ถ้าคิดว่าถ้าเกิดเราไม่ทำงานทั้งตัวคุณพ่อเองคุณแม่เองไม่ได้ทำงานคิดว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้สูงไหมฮะ
ก็สูงอยู่ครับผม
แต่ดีที่มี
ดีที่มีประกันสังคมอะครับเข้ามาช่วย เหลือครับ
โอเคครับแล้วคุณแม่ครับรู้สึกยังไงครับที่มีโครงการนี้ขึ้นมา
ดีค่ะ สะดวกด้วย ไม่ต้องไปเบิกเอง
ปกติถ้าเกิดเห็นทุกเคสนี่ก็คือไปเบิกกันเองแต่คุณแม่ไม่ต้องไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วปกติ ต้องไปแจ้งเกิดเองด้วยไหมถ้าเกิด
ใช่ค่ะ ทุก ปกติก็ต้องไปแจ้งเกิดเองค่ะ แต่ถ้ามีประกันสังคมกับโรงบาลเข้ามาช่วยก็ดีเหมือนกัน ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะครับที่ทางสำนักงานประกันสังคมพื้นที่เขต 12 ครับได้ประสานงานกับโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะครับสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้ที่ประกันตนในกรณีคลอดบุตรครับนอกจากนี้แล้วสำหรับผู้ที่คลอดบุตรเองครับบุตรที่คลอดออกมาก็ยังได้รับเงินสมทบจากสำนักงานประกันสังคมอย่างต่อเนื่องครับจนถึงอายุ 6 ขวบครับ
ค่ะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆอีกเรื่องหนึ่งเลยของสำนักงานประกันสังคมนะคะวันนี้เราต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครเขตพื้นที่1ท่านผอ.เสี่ยมกี่นินทองคำขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมดเวลาของสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานแล้วครับเรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ